สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกแล้วเนาะก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับอ่าก็มีข่าวโปรนะครับ โปรดีๆจากค่าย dtac มาแนะนำกันเช่นเดิมนะครับ สำหรับโปรพิเศษนะครับ เน็ตความเร็วสี่เมกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับ เน็ตความเร็ว สิบ เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ เดือนละ สองร้อย บาทรวมภาษีแล้วนะครับอ่าโปรนี้เป็นโปรพิเศษนะครับ สมัครได้ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โปรนี้สมัครได้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับสำหรับซิมเปิดเบอร์ใหม่ระบบแบบเติมเงินสมัครได้ภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่เปิดเบอร์นะครับอ่ามาดูโปรแรกที่จะมา แนะนำโปรพิเศษนะครับเน็ตความเร็ว สี่ เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่ออายุอัตโนมัติได้นาน หก เดือนนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่สี่ห้า ดอกจัน ห้าเจ็ดหนึ่ง สองเก้าหกเก้า สี่เหลี่ยมโทรออกครับ โปรที่สองครับ เน็ตความเร็ว สิบ เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด สองร้อย บาท นาน สามสิบ วันต่ออายุอัตโนมัติได้นาน หก รอบด้วยกันนะครับ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่สี่หก ดอกจัน ห้าเจ็ดหนึ่ง สองเก้าหกเก้า สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับโปรดังกล่าวนะครับ จะไม่มีโทรฟรีให้นะครับ แต่ถ้าสมัครกับซิม Happy Net นะครับอ่าซิม Happy Net นะครับ เมื่อเติมตังเข้าไปนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือจะได้ โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ โอเคเนาะ สำหรับโปรนี้นะครับ ก็ ย้ำนะครับ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ระบบแบบเติมเงินของค่าย dtac นะอ่าสมัครได้ภายใน เจ็ด วันนับจากวันเปิดเบอร์นะครับ แนะนำนะครับ สมัครในวันที่เปิดเบอร์นะครับ แน่นอนกว่านะครับ กันลืมนะครับ กันลืมเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ